ไปครับไปครับ เรามานัดเจอกันตรงสันเขื่อนนะครับ แล้วก็ขับรถไปด้านในต่อกำลังจะเข้าไปตูตัวน้ำตก คลองกระทะกันอีกทีนึง แต่ตอนนี้ฝนมาอยู่ แต่ว่าเราก็จะไปกันอยู่ดี มาอีกแล้วครับ ครูบิวพามาเชือดอีกแล้ว
ห้านาที
มา มาที่ไหนนะตอนนี้
น้ำตกคลองกระทะ
น้ำตกคลองกระทะอยู่ใกล้ๆสันเขื่อนนิดเดียวครับ
ห้านาที
จอดรถเดินลงไป เห็นว่าห้านาที ทางง่าย
จับเวลาได้เลย
เห็นว่านะเห็นว่า
นี่เสียงน้ำตกได้ยินไหม
เสียงน้ำไหลไหม
นี่ทำไมเข้ามาเมื่อก่อนทางมันรกมากนะ นี่ดูเหมือนเขาทำทาง
มีเทลเข้าหรือเปล่า
เดี๋ยวไม่วิ่ง เดี๋ยววิ่งขึ้นข้างบน รู้จักนานแล้วสามสี่ปีแล้วครับผม ช่วงโควิดไม่รู้ เที่ยวเราคือทำอะไรไม่ได้เที่ยว เขาทำทางนะ รอยตัดรอยนั้น ที่ทางน้ำทั้งนั้นเลยน้ำ ฝั่งนี้
ทางน้ำหมายความว่า
นอนได้เหมือนกันแต่ต้องเข้าทางแบบประกูด
อ๋อ แต่นี่ถ้าเดินเอาเปลงมาก็นอนได้อยู่นี่นะอ๋ออันนี้ที่ว่าครูเคยรถไปจอดใช่ไหม
ไม่ใช่ ลดลงมาได้นะ
คุยลื่นอยู่นะ
นี่ทางแบบ เฮ้ยเหมือนคนมาทำทาง
แต่นี่มารองเท้า นี่เลย
ไอ้นี่ไม่ใช่ต้องเดินเขาอะไรนี่เดินเหมือนเดินในป่ายางปกติ
มีสัญญาณไหมข้างใน
นี่ เนี่ยน้ำตกได้ยินไหมนั่นเห็นเห็น
อืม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 
ห้านาทีได้ถึง
ไม่ถึง
คนไม่ค่อยรู้ ไม่รู้แล้วแหละมันจะไม่ค่อยรู้
แปลกแล้วนะ
ไม่ใช่คนที่ขึ้นมาเลยตอนนี้คนที่ขนาดนี้ คือมาทำอะไรวะวันนี้
ลืมมาโดนมาบินนะ
ใช่บินนอนได้น้ำน้ำแดงเลย มีคน คนเทียบเลย ฝรั่งก็
มาก คนไทย
คนไทย
อืม
มีน้ำยังมาเยอะที่ถ้าน้ำเยอะตรงนี้
อืม
น้ำไหลลงมาเลยเปียกเลยอะเดินเปียกอะ
แต่อันนี้ไม่ใช่ลำน้ำใช่ไหมมันตอกที่ว่าจากถนนนั้นนะ ใช่ไหมลำนี้
ข้างบนโอ้น้ำเยอะเลยเนี่ย เดินมาถึงห้านาที
ดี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  โอ้น้ำตก เดินมานิดเดียวเองครับบรรยากาศแบบนี้เลย ทางก็ไม่เตียนเลยนะอืม อืม เฮ้ยมันต้องมานอนแล้วแหละ เอาเอาเปมานอนบ้างดิ เอ้ยเอาไอ้ขอดมานอนดิ แล้วเราไปนี่เดี๋ยวเราไปนี่
ไม่เดินตรงนี้เลย ลงก็ได้แต่ดีๆ
สวย น้ำตกคลองกระทะครับวันนี้เรามากันในช่วงฝนตกนะมากับทีมงานแคมปิ้งโซนใต้ครับมาโดยครูบิว แล้วก็นี่น้ำตกครับ น้ำเยอะมากนะฝนตก น้ำก็ไม่ได้แดงมากก็พอเล่นได้ครับแต่ว่าวันนี้คนเยอะหน่อย ก็ประมาณนี้เลย บรรยากาศข้างๆเนาะ ก็ไม่รกมาก กาแฟสักแก้วดิ
ใช้ได้อยู่นะ ร้อนร้อนเย็นเย็น
น้ำตกคลองกะทะ ชิวๆครับ นัดมาน้ำตกครับ ตอนนี้ฝนตกกลางร่ม แล้วก็ตัดภาพไปที่ตัวน้ำตกครับ
ลืมเอาลืมเอาเก้าอี้มา
ไปครับไปครับไปดีกว่า
เนี่ยดูน้ำแดง
น้ำเริ่มมาแล้วน้ำเริ่มมาแล้ว
ตอนแรกน้ำใสๆตอนนี้น้ำสีแดงเป็น
อยู่ไม่ได้แล้วครับอยู่ไม่ได้แล้วเพ่นดีกว่า ชิวๆครับแต่น้ำป่าจะมาแล้วเพ่นดีกว่าเพ่นเพ่น แดงแล้วแดงแล้วขึ้นฝั่งดีกว่า ข้างหลังข้างหลังโอ้โห แล้วก็ทางขึ้นเรา แต่ไม่ไกลครับไม่ไกล เป็นสายประมาณนี้